Oh. Mm -hmm. 在。 ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook เทศบาลตะบลวิเศษชัยชาญและ YouTube เทศบาลตะบลวิเศษชัยชาญ